ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดชาคออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กำลังเจรจาในการซื้อขายกันระดับเสี่ยใหญ่มาเอง ทางนี้ลูกพี่ผมไม่ให้เห็นหน้านะครับตาเดียวจบไม่ต้องเรียกใครมาดู <laughs> เอามาดูว่าผมได้อะไรบ้างผมลงทุนหมดหน้าตักเลยนะใครอยากจะสนับสนุนผมก็เชิญเลยนะครับ ถ้าเป็นพระผงนี่วัดดวงนะครับพระเหรียญผมรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับ ไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนนะ เอาว่าผมไม่มีโอกาสเข้าบ้านคนได้ลูกพี่ผมได้เข้าบ้านคนได้ก็มีโอกาสเอาพระบ้านมาก็แล้วกันนะ connection ต้องแน่นปึ๊กท่านผู้ชมอ่ะพูดนานแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ ชุดนี้ผมซื้อหมดแล้วนะครับ อันนี้มาจากทางนู้นนะครับ อันนี้มาจากทางนู้น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหันข้างนะครับสภาพ 100% เลยนะ มีลักษณะเขาเรียกว่าไอเนี่ย ไอภาษาเซียนเขาเรียกตุ้งติ้งอ่ะอันเนี้ยด้านบนเนี่ยนะ อันนี้ก็ถือว่าหายากก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ได้ไปครอบครองแล้วใครหาพระสายนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ซื้อไปแล้วก็หมดหน้าตักเลยเหลือเงินในบัญชีตอนนี้น่าจะ200อ่ะ <laughs> โอเคท่านผู้ชม อ่ะทีนี้ก็มาดูวัดดวงนะ อันนี้วัดดวงครับแต่เนื้อหาดีมากนะเพราะว่าหลังๆมาผมก็ได้ไปเหมาพระบ้านมาเนี่ยผมทราบเลยนะผมก็จะพอละแคะระคายว่าเป็นพระบ้านพระอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านต้องดูเองนะครับ นี่ครับได้มาแล้วจ้ะส่วนรายการนี้ผมทราบแน่นอนครับรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะยังไม่ทราบปีนะท่านผู้ชมนะ นี่ชั่วโมงนี้ผมว่าน่าเก็บนะพระสายเครื่องพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรครับนี่ฝังตะกรุด2ดอกด้านบนมีตะกรุดทองคำอีก1ดอกนะ ไม่มีราคากลางนะครับพอได้ค่าน้ำมันลดหน่อยนะท่านผู้ชมนะจะได้มาอุดหนุนพี่ๆเขาอีกพี่ๆเขาท่วมมันนี่ใจดี ท่วมน่าจะหลัก พระหลักหมื่นหลักแสนไปแล้วอ่ะพูดง่ายๆนะที่เขายิ้มอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะก็มีแต่พักพวกกันนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงนะท่านผู้ชมผมวัดดวงไปแต่ว่าเป็นพระพิมพ์โบราณนะครับ อันนี้นะครับเราจะได้ไม่สับสนกันนะพี่อันนี้มีกล้องของพี่นะผมไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็เขากำลังดีลราคากันอยู่นะอันนี้ผมจบราคาแล้วนะครับส่วนรายการนี้ก็เป็นพระสมเด็จ ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับผมไม่ได้เปิดโทรศัพท์นะมัวแต่เปิดโทรศัพท์ยุกยิกยุกยิกแล้วเราจะไม่ทันการนะราคานี้เราเช่าไปก่อนนะครับ นี่ได้มาแล้วครับผู้ชมแต่เนื้อหาดีแน่นอนผมอยู่หน้างานผมทราบดี ยังไงก็แล้วแต่ท่านต้องเผื่อใจนะครับท่านผู้ชมนะการเล่นพระต้องกล้าได้กล้าเสียครับอันนี้พิมพ์นี้ไม่ทราบวัดนะท่านผู้ชมแต่ว่าชุดนี้มาด้วยกันไหมพี่ มีอยู่3องค์เลยเนี่ยน่าจะมาด้วยกันนะเนี่ยแบบนี้ผิวหิ้งแน่นอนครับเนี่ยนะครับผิวหิ้งแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมครับพระอาจารย์ชีวกโกมารพัฒน์น่าจะใช่นะ หรือว่าโกมารอะไรไม่ทราบนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับ ผมได้มา3รายการเลยนะครับเป็นพระดีแน่นอนครับเป็นพระคล้ายๆกึ่งผงน้ำมันนะครับแบบนี้นะนี่ผมได้มาแล้วนี่รายการนี้ไม่ทราบจริงๆครับเหมือนจะทราบแต่ไม่ทราบนะแต่หลังยันนี่คุ้นๆนะครับท่านผู้ชมคุ้นดีเหลือเกินนะครับเราไม่มีโอกาสที่จะไปดูมากนะเวลาเรามาซื้อของนะครับเราต้องรีบลงมือนะท่านผู้ชมนะรายการต่อไปนะครับ นี่อันนี้ก็ยังไม่ทราบที่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเอาไว้ดูก่อนว่าจะเป็นที่ไหนครับมียันด้วยนะครับนี่รายการนี้นะ อ้าวนี่ก็น่าจะนี่รายการนี้นะครับไม่ต้องติดต่อมานะผมเปิดสูงเลยนะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมปึ๊กปักเลย ลูกพี่บอกว่าเข้าบ้านมาได้ก็สุดแล้วแต่ตาใครนะครับสุดแล้วแต่ใครจะมีอาจารย์สอนยังไงแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเช่ามาแล้วครับ <laughs> นะครับเนื้อหาหนึกนุ่มดีเหลือเกินนะครับบางคนเอาไปแต่งตัวได้หลายตังค์แล้วแบบนี้นะครับแต่จะให้ถึงยุคเลยก็คงจะยากผมว่านะยังไงก็ผมขายวัดดวงอ่ะพูดง่ายๆนี่ส่วนรายการนี้พี่เขาบอกว่าเป็นผ้าดีปีลึกครับ ดูครับเนื้อหาแบบนี้ท่านดู บ้านเก่าและเสาโยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ทราบที่นะชั่วโมงนี้ลูกค้าผมนี่มีทั้งวัดดวงมีทั้งชอบพระเหรียญและประกันพระแท้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ผมก็ยังไม่ทราบที่นะ เวลาผมเอาใส่กล้องนี่ก็อาจจะสวยงามดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นู่นฝั่งนู้นกำลังลงเสื้อผ้านะครับมาต้องมาเร็วๆหน่อยนะชั่วโมงนี้นะ ก็ได้มาตรงนี้เลยนะครับอันนี้พระปิดตานะครับ พระปิดตาไม่ทราบที่หรอกครับท่านผู้ชมนะแต่เนื้อหาแบบนี้ผมวัดดวงไว้ก่อนนะครับเผื่อมีท่านผู้ชมทราบแล้วก็เห็นนะผมขายเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะตอนนี้ในมือผมนี่ ในบัญชีหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าเหลือไว้กินข้าวบ้างนะท่านผู้ชมผมชอบลงทุนนะลงทุนตามกำลังตัวเองนะครับไปไหนแล้วก็เอาว่าไปจ่ายสดนะนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับท่านผู้ชมนะโอเค นี่อันนี้ไม่ทราบที่นะเนื้อดำๆนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าทราบว่าเป็นผ้าบ้านบ้านนะครับยังไงก็แล้วแต่ต้องออกแบบวัดดวงเลยนะครับ ส่วนรายการนี้เป็นพระสมเด็จแน่นอนครับสภาพหิ่งๆแบบนี้เป็นคาบปวกเนาะ ภาษานักเรียนเขาเรียกคาบปวกผมเคยเห็นอยู่เนี่ยลักษณะนี้ นะครับเคยเจอใน พระสมเด็จ เขาเรียกว่าเคยเจอในพระผงของขวัญเนี่ยนะ รุ่น4นะผมเคยเจอนะแบบนี้แต่ไม่รู้แหละว่าเป็นวัดไหนอ่ะผมเอาไปก่อนละท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตรวจดูที่บ้านเอานะครับท่านผู้ชมนะส่วนเหรียญไม่มีปัญหานะผมรับผิดชอบให้นะ แบบนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับท่านผู้ชมนี่ พี่หล่นไหมพี่ ไม่น่าจะหล่นนะ นี่เหรียญหลวงพ่อเปิ่นตอนนี้ชั่วโมงนี้พระสายเหนียวออกดีสายหลวงพ่อเปิ่นนะครับออกดีท่านผู้ชม ชั่วโมงนี้พระสายเหนียวออกดีอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับนี่ แต่ว่าวันนี้แสงไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะลักษณะทรงแจกทานพิมพ์ลักษณะใหญ่ๆหน่อยนะครับจริงๆพระสวยนะชุดนี้ อันนี้จะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังไม่ทราบว่าปีไหนนะของดีแน่นอนนะแบบนี้นะ ยันทำน้ำมนต์นี่นะครับส่วนรายการนี้นะครับอันนี้แท้ทันแน่นอนนะครับแบบนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ปีพ.ศ. 2530แบบนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะผมได้มา1รายการรอบก่อนผมก็ได้จากตรงนี้แหละนะครับเป็นลงยาสีแดงแรงฤทธิ์นะรอบนี้ได้สีเขียวเหนียวซับนะครับท่านผู้ชมนะใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับโอเคนะครับ ผมว่าครบแล้วนะโอเคนะชอบรายการไหนท่านแคปภาพมาสอบถามทางข้อความส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมออกเลยนะท่านผู้ชมนะ กล้าได้กล้าเสียแน่นอนเนี่ยผมอยู่นี่นะครับอัดคลิปอยู่นี่นะ ส่วนทางนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูข้างในนี้นะอย่าหลงเข้ามานะเพราะว่าผมเอาไว้ตรงนี้แล้ว <laughs> โอเค ครับทีนี้ก็มาดูพระดูครับกองในนี้นี่บ้านเก่าและเสาโยพี่เขาก็น่าจะท่วมมิดอ่ะดูแล้วหลักหมื่นหลักแสนก็น่าจะโอเคพอได้นั่นนะ เวลาเหมาพระบ้านเราก็ต้องนั่นนะ กองนี้นี่ดูดิครับท่านผู้ชม นะครับ ปึ๊กปักเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้พี่ก็บอกเก่าๆทางไหนเนาะ อันนี้ นะครับเก่าๆอยู่ไหนเอ่ยอันนี้เป็นดูสิครับท่านผู้ชมหิ้งพอหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ เก่าดีเหลือเกินนะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งครับ ตอนนี้ก็อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเข้าสแก็บแลบหรือเปล่า เดี๋ยวผมใส่เองก็ได้พี่เดี๋ยวน้องใส่เองก็ได้อันนี้เป็นภาพปิดตาไม่ทราบที่นะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่องค์นะครับแล้วแต่องค์นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นใครเอ่ยนะผมดูก่อนนะเป็นพระผิวหิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเผื่อผมได้เสียอีกหน่อยหนึ่งนะครับ พิมพ์เล็กๆเนี่ยนะ เดี๋ยวผมพยายามหาก่อนนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะหาอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมเผื่อผมได้อะไรอีกนะผมจะต้องไปส่งเด็กนักเรียนแล้วล่ะหมดเวลาผมแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านไหนที่นะครับ อยากจะปิดก็นะครับแจ้งผมเข้ามาได้นะ อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรเอ่ยนะครับ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวลงนิดหนึ่งท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ โอ้โหบ้านเก่าและเสาโยท่านผู้ชมดูครับ บ้านเก่าและเสาโยครับท่านผู้ชมดู อันนี้ที่ไหนไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ยังไม่ทราบที่นะครับดูไวๆนะ เวลาผมก็ไม่เยอะแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ทราบที่ไม่เอ่ยท่านผู้ชมดูนะโอ้นี่ผ้าบ้านเยอะผ้าบ้านเยอะ นี่กันหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เช่าไปนะท่านผู้ชมนะผมไม่ทราบที่หรอกนะ เดี๋ยวมาดูว่าผมได้เช่าอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอเคไหมครับมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าผมได้เช่าอะไรบ้างนะมีเวลาอีก1 นาทีกว่าดูไวๆนะครับเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับนี่ครับผมนี่ออกในราคาที่เป็นไปได้ก็แล้วกันนะครับนี่ นะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรแท้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับวิชาเอกเลยนะครับ เหรียญวิชาเอกครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับแบบนี้เป็นชุบนิกเกิลมานะชุบนิกเกิลนะครับ รายการต่อไป เป็นทรงสามเหลี่ยมยังไม่ทราบที่นะครับ ใครอยากได้ต้องกัดฟันหน่อยนะชุดนี้ผมหมดไปหลายตังค์นะเพราะว่าพระบ้านๆต้องกล้าสู้ราคานะ อันนี้ด้านบนจะมีประมาณนี้นะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ นี่นะครับโอเคไหม ส่วนรายการนี้ก็ต้องบุกหน่อยนะครับนี่ครับชอบมากเลยนะครับนี่นะครับขัดสมาธิเพชรนะแบบนี้ฝังตะกรุด2 ดอกนะครับแบบนี้แล้วก็ด้านบนตะกรุดทองคำนะครับ เอาว่าชั่วโมงนี้ทองคำนี่ก็นะครับบาทละ50,000 กว่าแล้วนะ ท่านผู้ชม ชั่วโมงนี้จะเอาตะกรุดมาทำเป็นพระก็คงจะยากแล้วล่ะก็เป็นพระสมัยก่อนก็พอมีอยู่253 กว่าๆนะพี่เนาะก็ยังจะมีมาทำให้ได้อยู่นะครับเพราะว่าพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่ต้องครบเครื่องถึงจะทำออกมานะท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่ต้องดูเยอะนะครับ เดี๋ยวซึ้งเดี๋ยวซึ้งรายการต่อไป นี่นะครับเนื้อดำๆแบบนี้นะออกเลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหอันนี้ยังไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่คุ้นๆนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะ เนื้อหาดีเหลือเกินท่านผู้ชมดูเดี๋ยวนี่เห็นไหมครับ นี่ครับต่างมุมต่างแสงนี่ก็เอาว่านะครับ การมองพระจะต่างกันท่านดูดิครับเนื้อหาดูดิครับ นี่บ้านจริงๆนะตัวท่านดูนะครับโอ้ดีนะที่ออกมาเนี่ยนะ ก็พอคุยกันได้ต้องใช้ connection ส่วนตัวแล้วก่อนผมจะได้พระแต่ละองค์นะท่านผู้ชมนะนอกจากจะใช้สายตาแล้วต้องใช้ connection ส่วนตัวนะท่านผู้ชมนะ มาก็ต้องมีจังหวะก็ต้องอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับจะขายได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่เก่าแน่นอนนะแบบนี้นะ ดูสิครับท่านผู้ชมเอาละครับจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับโอเคนะครับกราบสวัสดีครับ